นิทานบำเพ็ญบุญหนึ่งร้อยเรื่อง เรื่องที่แปดสิบสาม ปทุมเทพธิดา ผลของบุญที่กระทำในพระสารีบุตร กุลธิดาเห็นราชสมบัติโอฬาร นึกถึงเทวสมบัติ จึงต้องการทำทานเพื่อไปสวรรค์ ครั้งหนึ่ง ในสมัยพุทธกาล ทางราชสำนักประกาศกำหนดให้มีการเล่นนักขัตฤกษ์ในกรุงราชคฤห์ ชาวเมืองช่วยกันทำความสะอาดถนนหนทาง เกลี่ยทราย โปรยดอกไม้ และจัดทำสิ่งมงคลต่างๆ เช่น หญ้าแพรก ข้าวสาร ดอกมะลิ เมล็ดพันธุ์ผักกาด และข้าวตอก ตั้งต้นกล้วย หม้อน้ำ ไว้หน้าบ้านทุกหลัง และประดับธงชนิดต่างๆ หลากหลายสีสัน ถึงวันนักขัตฤกษ์ ทั่วทั้งพระนคร ก็เป็นดุจเทพนคร ประชาชนทุกคนแต่งตัวสวยงามออกจากบ้าน เล่นนักขัตฤกษ์ไปตามท้องถนน ในวันนี้เป็นราชประเพณีที่พระเจ้าแผ่นดินจะเสด็จร่วมงานด้วย พระเจ้าพิมพิสารมหาราชประทับบนช้างราชพาหนะ เสด็จออกจากพระราชนิเวศ ทรงทำประทักษิณพระนคร มีข้าราชบริพารร่วมขบวนเสด็จอย่างโอฬาร พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าต่างรอคอยชื่นชมพระบารมี ครั้งนั้นมีกุลธิดาชาวกรุงราชคฤห์คนหนึ่ง เห็นความยิ่งใหญ่สวยงามของพระราชา แล้วเกิดความเลื่อมใสอย่างมาก เพราะเป็นการได้พบเห็นขบวนเสด็จเป็นครั้งแรก นางถามผู้รู้คนหนึ่งว่า พระราชาทรงถึงพร้อมด้วยความยิ่งใหญ่ดุจเทวฤทธิ์ ทรงทำกรรมอะไรไว้หรือเจ้าคะ บัณฑิตคนนั้นอธิบายว่า แม่มหาจำเริญเป็นธรรมดาของบุญกรรมที่ให้ผลได้ดุจแก้วสารพัดนึก บุญกรรมเป็นเสมือนต้นกัลปพฤกษ์ ถ้าทำบุญในเขตสมบัติ ผู้รับถึงพร้อมด้วยคุณ เป็นทักขิไณยบุคคล ด้วยเจตนาสมบัติ กุศลเจตนาแรงกล้า ความปรารถนาของผู้ทำบุญก็ย่อมสำเร็จได้ การเกิดในตระกูลสูงย่อมมีได้เพราะอาสนทาน คือการให้ที่นั่ง การมีพละกำลังกายมาก มีได้เพราะให้อันนทาน ให้ข้าวน้ำ การมีผิวพรรณวรรณะงาม มีได้เพราะวัตตทาน ให้ผ้า เครื่องนุ่งห่ม การได้รับสุขอย่างพิเศษ มีได้เพราะให้ญาณทาน ให้ญาณพาหนะ การมีจักษุดีไร้โรคตา มีได้ด้วยทีปทาน ให้ประทีป ให้แสงสว่าง การได้สุขหลายอย่าง มีเรี่ยวแรง ผิวพรรณดี มีได้ด้วยอาสวทาน ให้ที่อยู่อาศัย นางกุลธิดาฟังแล้วมีความคิดว่าพระราชสมบัติของพระราชายังเลอเลิศถึงเพียงนี้ เทวสมบัติของเหล่าเทวดาคงต้องยิ่งใหญ่มากมายหลายเท่าแน่ นางเกิดจิตปรารถนาเทวสมบัติตั้งใจจะทำบุญเพื่อให้ได้ทิพยสมบัติ ต่อมานางได้รับผ้าใหม่คู่หนึ่ง ตั้งใหม่ ดอกปทุมหนึ่งกำ เนยใส น้ำผึ้ง น้ำตาลกรวด ข้าวสาร และนมสดจากบิดามารดา นางดีใจมาก คิดว่าเราคิดจะถวายทานมาหลายวันแล้ว วันนี้เรามีสิ่งของที่จะถวายแล้ว จัดทำแต่งสถานที่งดงาม ถวายทานประณีตแด่พระสารีบุตร ตั้งความปรารถนาให้มีช้างเป็นยาน และมีดอกบัวทุกที่ วันรุ่งขึ้น นางลุกขึ้นด้วยจิตร่าเริง ทำการจัดเตรียมทานแต่เช้าตรู่ ปรุงมธุปายาสน้ำน้อย เตรียมของเคี้ยวอย่างต่างๆ แล้วประพรมเรือนด้วยของหอม จัดตั่งประดับด้วยดอกบัว ลักษณะต่างๆ เช่น แรกแย้ม อันสวยงามด้วยกลีบ สี และเกสร จากนั้นปูผ้าขาวสะอาดไว้บนตั่ง ใช้ดอกบัวประดับที่ขาข้างละสี่ดอก ขึงผ้าเป็นเพดานไว้เบื้องบนตั่ง พร้อมกับห้อยดอกไม้เป็นพวงระย้าลงมา พื้นรอบๆตั่งก็โรยกลีบและเกสรบัว ตั้งใจไว้ว่าวันนี้เราจะบูชาพระทักขิไณยบุคคลที่มาถึงเรือนของเรา นอกจากนั้นนางยังเตรียมกลีบและเกสรบัวใส่พานเตรียมไว้อีก เสร็จแล้วนางอาบน้ำสระผม นุ่งห่มผ้าใหม่ สั่งหญิงรับใช้ว่า นี่แน่แม่ เธอจงออกไปหาพระทักขิไณยะผู้คงที่ พระอรหันต์มาให้ฉันด้วยนะ ขณะนั้นพระสารีบุตรเถระกำลังเที่ยวบิณฑบาตอยู่ในถนนกรุงราชคฤห์ เดินจวนจะถึงเรือนของนาง พระเถระเป็นดุจถุงทรัพย์หนึ่งพันกหาปณะของหญิงรับใช้ เธอเห็นแล้วดีใจมาก รีบเข้าไปนิมนต์ว่า นายของดิฉันเป็นอุบาสิกา มีศรัทธา ต้องการนิมนต์พระคุณเจ้ารับบิณฑบาตเจ้าค่ะ พระเถระส่งบาตรให้แก่นางไป นางเรียนนิมนต์ให้ท่านเข้าเรือน นางกุลธิดาออกมาต้อนรับ นิมนต์ให้ท่านนั่งบนตั่งที่จัดเตรียมไว้ พระเถระนั่งแล้ว นางนำกลีบดอกบัวและเกสรบัวโรยรอบๆ ไหว้ด้วยเบญจางคประดิษฐ์ แล้วถวายมธุปายาสผสมด้วยเนยใส น้ำผึ้ง และน้ำตาลกรวด ขณะกำลังถวาย นางนึกถึงพระเจ้าพิมพิสาร ประทับบนคอช้าง เสด็จร่วมงานนักขัตฤกษ์ และนึกถึงความยิ่งใหญ่ของทิพยสมบัติของเทวดา ยิ่งใหญ่กว่าราชสมบัติของพระราชา จึงตั้งความปรารถนาว่า ด้วยอำนาจแห่งบุญที่ดิฉันกระทำครั้งนี้ ขอดิฉันจงมีทิพยสมบัติ คือบัลลังก์เรือนยอด อยู่บนยานพาหนะช้างด้วยเถิด และในทุกๆชาติที่ดิฉันเกิด ขอจงอย่าได้ปราศจากดอกปทุมเลย พระสารีบุตรฉันเสร็จแล้ว นางนำบาตรไปล้าง เช็ดแล้ว บรรจุเนยใส น้ำผึ้ง และน้ำตาลกรวด ลงในบาตรจนเต็ม พับผ้าที่ปูลาดตั่ง ทำเป็นผ้ารองบาตร แล้วถวายในมือพระเถระ พระเถระกล่าวอนุโมทนาจนจบ นางสั่งให้คนรับใช้ชาย อุ้มบาตร และยกตั่งที่พระเถระนั่งฉันนั้น ติดตามไปถวายที่พระวิหาร ภายในพระเวฬุวัน ตายแล้วเกิดในดาวดึงส์ ประกาศผลแห่งกุศลกรรม ให้พระมหาโมคคัลลานะทราบ ต่อมานางกุลธิดาคนนี้ สิ้นชีวิต แล้วเกิดในวิมานทอง สูงหนึ่งร้อยโยชน์ เรียกในที่นี้ว่านางปทุมเทพธิดา ในชั้นดาวดึงส์ มีนางเทพอัปสรเป็นบริวาร หนึ่งพัน มีช้างสูง ห้าโยชน์ ประดับด้วยมาลัยดอกบัว งดงามด้วยกลีบ และเกสรทั่วร่างช้าง ท่านว่าในสวรรค์ไม่มีสัตว์เดรัจฉาน สัตว์พาหนะที่เทวดาใช้สอย เป็นเทพบุตร แปลงเป็นสัตว์พาหนะทั้งนั้น บนคอช้างมีบัลลังก์ทองสูงหนึ่งโยชน์ มีเรือนยอด อยู่เบื้องบน เรียกวิมานนี้ว่า กุญชรวิมาน ซึ่งปทุมเทพธิดาจะขึ้นนั่งบนบัลลังก์หลังช้าง ไปยังสวนนันทวัน ด้วยเทวานุภาพอันยิ่งใหญ่ เป็นครั้งคราว ครั้งหนึ่ง นางนั่งบนบัลลังก์หลังช้างพาหนะ พาบริวารเข้าไปยังสวนนันทวัน ได้เห็นพระมหาโมคคัลลานะ จาริกมาในเทวโลก จึงรีบลงจากหลังช้าง ไหว้แล้วยืนอยู่ พระเถระเห็นความงามของนาง และช้างพาหนะแล้ว แม้จะรู้อยู่ แต่ก็ถามเพื่อให้นางประกาศกุศลกรรม พระเถระถามว่าท่านเทพธิดาผู้มีวรรณะดังปทุม ผิวพรรณผ่องใสดุจดอกบัว ดวงตากลม ดังกลีบบัว ช้างพาหนะ กุญชร อันประเสริฐของท่าน ประดับประดาด้วยรัตนะหลายอย่าง เห็นแล้วน่าชอบใจ น่าปลื้มใจ มีกำลัง ว่องไว เที่ยวไปทางอากาศได้ ช้างของท่าน ย่างเท้าก้าว ก็มีบัวรองรับเท้า เดินไปไม่ช้านัก ไม่เร็วนัก วิมานทอง บัลลังก์บนตระพองช้าง ไม่สะเทือน ทุกย่างก้าว ก็มีเสียงกระดิ่งทอง ที่บนวิมาน และรอบๆตัวช้าง ส่งเสียงกังวานไพเราะ ท่านมีเสื้อผ้าอาภรณ์สะอาดสะอ้าน นั่งอยู่บนช้าง มีรัศมีเลิศล้ำกว่าหมู่เทพอัปสรทั้งหมด ทั้งหมดที่ท่านได้รับนี้ เป็นผลของทาน ศีล หรือการกราบไหว้ ขอท่านโปรดบอกอาตมาเถิดว่า ท่านทำกรรมใดมา ปทุมเทพธิดาดีใจที่พระเถระถามถึงกรรมดีของตน จึงกล่าวตอบว่า ดิฉันเห็นพระเถระผู้สมบูรณ์ด้วยคุณ ท่านเพ่งฌาน ยินดีในฌาน เป็นผู้สงบ จึงได้นิมนต์ให้นั่งบนอาสนะ ปูราดด้วยผ้า แล้วโปรยรอบๆด้วยดอกไม้ เมื่อท่านเข้ามานั่งแล้ว ก็ยังได้โปรยกลีบดอกบัวรอบๆให้ท่านนั่ง ผลแห่งกุศลกรรมนั้น ทำให้ดิฉันได้รับสักการะ เคารพนบนอบจากหมู่เทวดา ผู้ใดมีความเลื่อมใสถวายอาสนะ เพียงนิมนต์ให้นั่ง มิได้ถวายอาหารก็ตาม แก่ผู้เป็นพรหมจารี ผู้ปฏิบัติตามมรรค ปฏิปทา เพื่อบรรลุมรรคผล หรือผู้ประพฤติตามคำสอน ผู้หลุดพ้นโดยชอบ หมดกิเลส สงบระงับ กาย วาจา ใจ สงบแล้ว ผู้นั้นย่อมบันเทิง เหมือนอย่างดิฉัน เพราะเหตุนั้นแล ผู้ที่รักตน นำประโยชน์อันเกื้อกูลมาให้ ไม่นำพาสิ่งไร้ประโยชน์ ประสงค์ความเป็นใหญ่ หวังผลแห่งกรรมดี จึงควรถวายอาสนะ ที่นั่ง แก่ท่านผู้เป็นพระอรหันต์ คติธรรมสำคัญของเรื่อง ราชสมบัติของพระราชาไม่ได้มีไว้เพียงให้ชนชื่นชม คนฉลาดเห็นแล้ว ถือเป็นแรงบันดาลใจ ทำบุญที่ยิ่งกว่า รวบรวมจากพระไตรปิฎกและคัมภีร์อรรถกถา